จังสี่แล้ว
แน่ เดี๋ยวเบิ้ง
ว้า
เอาแม่ตัวนี้
แม่ละเนาะ
ว้า ย
เอา
โอ้ยลืมข้าว
แน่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 จังสี่แล้ว
แม่มาหาแม่คิดฮอด
มาหาอย่างมาคิดฮอดอย่างย่ำนี่ตะกี้คือบอกว่าคิดฮอด
เอาแม่ก็คิดฮอด
ตัวก็ได้
เอ้ยลูกหลานรจนา
เอาเนี่ย โพโลเพเลมันจะได้เด็กก็ได้
แม่คิดฮอดพ่อกับแม่ว่าสิพาเอารจนากับเงาะขึ้นไปอยู่บ้านเฮาซั่นเด้ลูกหลา
บ้าอย่ามาเบ้า
เอา ลาที่เผยเบิกฟ้าแสงส่องหน้าภาเพียง สุริโยย่อแสงหุงมาย้ำเศร้า ละมนทาฟังผัวเบาสิพาไป ขั้นเอาลูกโอกบัดย้ำถูกจังคืดพอบาดสวยแล้วจังเอาหา มนทานางอยากอายนะอา ยามเคยสิเยย ใส ไล่ลูกหนีออกจากบ้านยามเมียห้ามพี่บ่ฟัง ละยานไล่เด้งละยานความหวังผัวเป็นไม้ ลูกเคยไป ยานบ่ซอย ละโสตกลงเสียพาไป ขันอ้อยเบา เอ้ยเอาเคยน้อย เข้าสู่เมืองโอ้ยเด้ น้องเอ้ยโอ้ยนา โอ้ยน้อง เอ้ยละนะ เสด็จพี่
ว่าจังไดน้องลามนทา
เดี๋ยวนี้มาหอดกลางดงกลางป่าเดี๋ยวนี้ผู้หลักกระท่อมไกลๆพุ่นนะ ก็สิแม่นกระท่อมบักเงาะไหมพี่คะเสด็จพี่
นั่นตีนั่นกระท่อมน้อยๆนั่นบ่
แม่น
ลูกหรือเต้าดูเสด็จพี่
เอิญเบิ่งดูเจ้าเอิญเบิ่งดู
เอาจบคือพระรองเอิญมึงจะสมัยข่อยเอิญยังไงดอนเนี่ย
กะล่องเอิญจักเทียเบิ่งเปียงเอิญลูกเอิญเต่านั่นน่ะ
เจ้าของเฮ็ดไปแล้วก็เอิ้นนี่เป็นหยังเนาะ
เอิญก้อนไข่เจ้าเอิญก้อนไข่เอิญมึงดู
หญิงกันอยู่หั่นแล้ว
ผัวจังใดจังเป็นจังสั่น
เอิ้นมึงดูเอ้ย
งอ งอ
งอมันบ่อยู่ดอก
โอ้ย เอิ้นจังสี่เขาจะได้ยินสวน้ำตัวนี้เบิ่งคอยเสือเอิ้นโอ้ย
โอ๊ยไปไปไปสั่น
มาอยากอายลูกเขยแต่น้อมัน
เอาเอิญเอาเลยเจ้า
เอ้า เอ้า
โอ้ยหามเลย
เออไม่หยังหมอ
โอ้ย
แหวงเที่ยว
ว้า
น่ะ
มีเสียงอีหลีไหม โอ้ยอย่ามา
มีคนอยู่อยู่บ่
ออกไปเบิ่งแม่
อย่ามามาเสียวเถอะเว้ย อันคันมีคนอยู่ก็ออกมาเนี่ยเปียง
สูมาเลี้ยงง้วยเลี้ยงกล้วยนะจะมาไก่ปลาบักทั่วกูได้ออกไปดิเตะแมงขี่ชาขี่ท้ายเด้ เตะฟ้างามแต่แมงที่ถือกหยังเด้
สร้างวางสั่นแท้
มาสั่งบายทีเนาะบัดนี้
จังสั่นแล้วเขาเชียดให้เจ้าเด้
เอ๊
มานี่
เนี่ย
แม่นไผล่ะลูกหลาออกมาพี่เบิ้งดูเนี่ย
หมานี่ คอยว่าละ
มาเอิญเอออยู่ใน แถวออกมาออกมาเบิ่งดู
มากวนแม่มอย่างย่ำคนช้ำเช่าโอ้ตายหา
ออกมาเบิ่งหูเบิ่งคนในงอเอ้ยงอ
โอ้ตายแน่แม่ เศร้าจังใดมันสวยแล้วเด้ลูกหลานตะเว้นขึ้นแล้ว
ฮะ
ตะเว้นขึ้นแล้ว
ห่วยแต่ยามเป็นเขาก็เอากันตั้งที่เรียกอยู่บ่
หามึงเลย จะเหม็นบ่มีหมองค่า
ใช่ละคน
เปียคนอยู่พี่
เอาวานเมียเบิดแล้วแม่ เอาเขาบอกว่าวงหมอลำก็ไปหุ่มกล้องอยู่หันที่นี่ โอ้ยอยากว่ากล้อง <laughs> ออกก็มาทางหน้าซะตัว มาทางเพียมันจะเห็นกล้องเอา เนี่ยคือเหลียวแต่วัน
โอ๊ย
หาเมื่อวันมันเงินเหรียญ
โอ๊ย
เหลือแต่หำเจ้าของ
นั่น จังสี่แล้ว
แน่ เดี๋ยวเบิ้ง
ว้า
เอาแม่ตัวนี้
แม่ละเนาะ
ว้าย
เอา
โอ้ยลืมข้าว
แน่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 จังสิแล้ว
แม่มาหาแม่คิดฮอด
มาหาอย่างมาคิดฮอดอย่างย่ำนี่ตะกี้คือบอกว่าคิดฮอดมันเอาแต่เด็ดพ่อแล้วมาหาคิดฮอด
เอาแม่ก็คิดฮอด
ตัวก็ได้
เอ้ยลูกหลานเราจะนะ
เอาเนี่ย พโลเพเลมันจะได้เด็กก็ได้ เจ้
แม่คิดฮอดพ่อกับแม่ว่าสิพาเอารถจะนากับเงาะขึ้นไปอยู่บ้านเฮาซั่นเด้ลูกหลา
บ้าอย่ามาเบ้า
เอา เป็นหยังคือว่าจังซั่นลูกหลา
พูนน่ะ
เอาพุ่นหยังบ้านนี่
เท่านี้ละยันก็ตกหันมาขึ้นเนี่ย
อยู่ใส่บัว
คอยใช้ชุดที่สมๆเนี่ยนะ
ความเก่าความหลังอย่าเอาไว้ถอนน้องอเนาะ
เว้าเท่าเว้าเว้าเว้าเอาเว้าเอา
แม่สิเอาเงาะคือกับรถจะหน้าขึ้นไปอยู่บ้านเด้ลูกหลา
เว้าหยังเว้าดีๆพ่อ เว้าหยัง
ลูกลาลูกลาเมื่อบ้านน้ำพอท่านน้องงอเนาะ
ผู้ใดลูกหลานเจ้า
โอ้ กับลูกเงาะนี่ล่ะ
เว้า